สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปเล่น Among Us กันแล้วผม ผมผมเข้าแล้วครับ เราจะมาเล่นกันเลย นี่บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะเป็น ผมว่าใครเป็นสักอย่างไอเหลืองหรือเปล่าวะ ผมจะบอกไอเหลืองครับ ไอเหลือง ไอผมผมผมไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่า
สวัสดีครับผมเติร์ดแบ็คโฮ
ผมเท่นะครับ ผมเท่ไว้เท่อะรู้จักไหม ผมเล่นโคตรบันเลยเคยเล่นแล้ว แต่ลบไปอะรู้จักไหม มาเราจะตั้งใจเล่นมา อยากเป็นตุ๊ซี่ไหม ใครเป็นตุ๊ซี่ขึ้นมาเนี่ยผมอะ คนก็กดเลยถ้าใครไม่กดเนี่ย ต้องคอมเมนต์น่ะ อย่าลืมกดเด้อ นี่กดกระดิ่งให้ด้วย ไม่พลาดของเรา
มือให้มันรวบไอซียู
<gasps> เรา
เติร์ดรอด
เฮ้ยชนะครับ
เฮ้ยฆาตกรออก
ผมจะเอา ผมจะเอาสามด่านนะครับ
โอ้ แบตเตอร์เหลือยี่สิบ
ว้าว
ได้ได้
ไม่ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง
มาเล่นกับเพื่อนครับ
ผมผมเล่นด่านหนึ่งผมจะเล่นสามด่านนะ อืมผมกด
เติร์ดเองเล่นไปด่านหนึ่งนะ
กดไม่ได้
รวบไอซียู
มาเอาด่านเจ็ด ไม่ได้อะเป็นไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมจะแปดคน อ่ะได้ได้ได้ สิบคนครบ เฮ้ยผมไม่อยากเป็นสีแดงอ่ะ ผมเป็นก็ได้ อุ้ยวิ่งเร็วมากเลยนะครับ ตื้อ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  มีคนออกขาดไปคนหนึ่ง
มัน
อยากโดนยกแกงว่ะ ผมจะเปลี่ยนนะครับ
อยากเราเป็นไม่ตื่นบ่
โดนยกแกงว่ะ มา เล่นกันแหละ อาหมูทหารกัน เฮ้ยวันนี้ผม ไม่เล่นผมขอเล่นขอ ขอรอเล่นนะผมเล่นหนึ่งด่าน เออสำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมอะไรด้วยนะสวัสดีครับว้ายผมกลัวอะไรขึ้นไปแล้ว ว้าย ไป